วันนี้เราจะมาพบกับต้นแบบแห่งยนตกรรมเจเนอเรชันใหม่ของทาง Mazda นะครับ มาพบกันเลยครับ เด่นสง่างามด้วยแนวคิด Kodo Design Soul of Motion ภายใต้คอนเซปต์ Less is More ครับ ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันหรูหราแบบมีระดับ เบาะคนนั่งปรับไฟฟ้าได้สิบทิศทาง พร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง เบาะนั่งผู้ขับขี่ได้สองตำแหน่ง New Mazda สาม รุ่น Fastback ห้า ประตู แบบอย่างแห่งสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นเหมือนงานศิลปะ ฉีกกฎเกณฑ์แห่งการดีไซน์ เติมความสปอร์ตในทุกรายละเอียด เรียบง่ายและทรงพลัง สะกดสายตาทุกมุมมอง สะท้อนอารมณ์ทุกความรู้สึก และตัวตนที่แตกต่างของรถสปอร์ตพรีเมียม Skyactiv Platform Generation ใหม่ พัฒนาขึ้นจากการศึกษาเชิงลึกถึงสรีระ และธรรมชาติการเดินของมนุษย์ในขณะเดิน มีการประยุกต์ใช้ในการพัฒนายางรถยนต์ ช่วงล่าง โครงสร้างตัวถัง และเบาะที่นั่ง ให้ทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อการขับขี่ที่เป็นธรรมชาติและผ่อนคลาย ทำให้มีความสมดุล ทำให้รู้สึกว่ารถเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย All New Mazda สาม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ